ปิดไว้ ไม่เจ็บแปล ไม่ใช่เจ็บแอล ผมไม่บอก
พ่อขาวยังพ่อหน้าขาวยัง ฟ้าใส หน้าขาวยัง
จัง
ต้องทาอะไรอีกไหม ไม่มีสอเขียนคิ้วนะ
อยาก
เขียนคิ้วไหม
ไม่เขียน
อ้าวแล้วจะทาแป้งทำไมไม่เขียนคิ้ว
ก็แป้งอีกไงก็เขียนคิ้ว
เอาแล้วแป้งพับไปไหน แป้งพับไปไหน
ก็อยู่ตรงนั้น
อ้าวแล้วหนูเอาแป้งนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ ระเบิด
เอาแป้งมาจากไหน ทำไมมีแป้ง
ก็เห็นจาก
อ้าวทาขาวยัง
พอแล้ว
เอาเยอะสิ แล้วไงต่อ ฮะ แล้วไงต่อ
แม่เกิดกันแม่ก็ได้ใส่หนูเต็ม
เอาสิ เอาทาอย่าไป โอ้โห
ปัดออก
ลูกค้ารอนานแล้วน่ะ
เอาเช็คคนหมด ทำให้เยอะไปเกินนี้เนี่ย
ยังไม่เป็นไรหรอกพ่อหน้าพ่อจะได้หน้าขาวๆ
อันนี้是你的，这是น้องแค่ทาตรงนี้พอแล้วก็ทาตรงนี้พอ เสร็จแล้ว
สวยยัง
ยังไม่สวย
เมื่อไหร่จะสวย
แล้วก็ต่อไปแม่บ้าง
ฮะ
ต่อไปแม่มั้ง เสร็จแล้ว
เดี๋ยว finish เดี๋ยวแม่ finish look